ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา รถถังตระกูลทีของสหภาพโซเวียต และต่อมาคือรัสเซีย คือสัญลักษณ์สูงสุดของอำนาจทางทหาร มันเป็นภาพแทนของพลังกลจักรกลที่เด็ดขาด เป็นกองทัพเหล็กขนาดมหาศาลที่ถูกออกแบบมาเพื่อกวาดล้างพื้นที่ราบของยุโรป รถถัง T-Series ที่มีรูปร่างเตี้ย ผลิตจำนวนมาก และเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว กลายเป็นภาพจำของความสามารถในการใช้กำลังของมอสโกมาอย่างยาวนาน แต่เมื่อสงครามรุกรานยูเครนเข้าสู่ปีที่ 2 ภาพลักษณ์นั้นกลับพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง รถถัง T-Series จำนวนมหาศาลถูกทำลาย กลายเป็นซากที่ไหม้เกรียม กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุ่งหญ้าและแนวรบของยูเครน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความผิดพลาดทางยุทธวิธี หรือความล้มเหลวของกำลังพลบางหน่วย แต่มันคือหายนะทางประวัติศาสตร์ของกองทัพยานเกราะรัสเซียอย่างแท้จริง คำถามสำคัญคือ เหตุใดรถถังรัสเซียจึงมาถึงจุดสุดทาง และอาจไม่สามารถกลับมาเป็นอาวุธชี้ขาดได้อีกต่อไป สาเหตุของความล้มเหลวนี้ไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดเฉพาะหน้า หรือการฝึกที่ด้อยคุณภาพเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่แนวคิดการใช้รถถังทั้งระบบของรัสเซียล้าสมัยอย่างรุนแรง แนวคิดนี้พังทลายลงเมื่อเผชิญกับความเป็นจริงของสงครามยุคใหม่ ซึ่งประกอบด้วยแรงกดดัน 3 ด้านที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ 1 คือข้อบกพร่องเชิงโครงสร้างที่ฝังอยู่ในดีไซน์ของรถถังโซเวียตตั้งแต่เริ่มแรก 2. คือการเกิดขึ้นของห่วงโซ่การทำลายแบบใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีราคาถูก แต่มีประสิทธิภาพสูงและไม่สมมาตร และ 3 คือสงครามการสึกหรอที่กำลังการผลิตไม่สามารถทดแทนความสูญเสียในแนวหน้าได้ทัน สงครามในยูเครนได้กลายเป็นห้องทดลองของการรบสมัยใหม่ ที่พิสูจน์ว่าเทคโนโลยีราคาถูกผลิตได้จำนวนมาก สามารถเอาชนะอาวุธหนักราคาแพงได้อย่างต่อเนื่อง รถถังหลักของรัสเซียจากที่เคยเป็นหัวหอกของสนามรบ กลับกลายเป็นเป้าหมายมูลค่าสูงที่ถูกทำลายได้ง่าย ตั้งแต่ช่วงแรกของสงคราม โลกได้เห็นภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่าของรถถังรัสเซียที่ป้อมปืนถูกแรงระเบิดดีดกระเด็นออกจากตัวถัง ภาพเหล่านี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นสัญญาณของจุดอ่อนร้ายแรงขั้นสุดท้าย ที่ฝังอยู่ใน DNA ของการออกแบบรถถังรัสเซีย หัวใจของปัญหาอยู่ที่ปรัชญาการออกแบบรถถังโซเวียตในยุคสงครามเย็น ตั้งแต่การพัฒนา T-72 ในทศวรรษ 1970 วิศวกรโซเวียตมุ่งเน้นการสร้างรถถังที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา และซ่อนตัวได้ง่ายกว่ารถถังนาโต แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักนิยมของโซเวียตหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่เชื่อในการบุกด้วยกำลังยานเกราะจำนวนมหาศาล เพื่อถาโถมเข้าสู่ยุโรปตะวันตกอย่างรวดเร็ว ปรัชญานี้แตกต่างจากฝั่งตะวันตกอย่างสิ้นเชิง ขณะที่นาโต้ให้ความสำคัญกับการรักษาชีวิตลูกเรือที่ผ่านการฝึกขั้นสูง โซเวียตกลับมองว่ารถถังเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วทดแทนได้ ผลลัพธ์คือ รถถัง T-Series มีความสูงต่ำกว่ารถถังตะวันตกอย่างชัดเจนทำให้ยากต่อการตรวจจับ แต่ต้องแลกมากับพื้นที่ภายในที่คับแคบ ลูกเรือต้องปฏิบัติงานในสภาพอึดอัด เหนื่อยล้า และซ่อมบำรุงได้ยาก เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ วิศวกรเลือกใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ แทนการใช้พลบรรจุกระสุนทำให้รถถังใช้ลูกเรือเพียง 3 คน และลดขนาดตัวรถลงได้อย่างมาก แต่การตัดสินใจนี้เองคือจุดเริ่มต้นของจุดอ่อนร้ายแรงที่สุด กระสุนหลักของปืนรถถังถูกเก็บไว้ในคารูเซลใต้ป้อมปืน ล้อมรอบลูกเรือโดยตรง กระสุนและดินส่งจำนวนมากถูกวางไว้ในตำแหน่งเดียวกัน เพื่อรักษาความเตี้ยของตัวรถ แต่สิ่งนี้ทำให้ทั้งคันกลายเป็นระเบิดขนาดใหญ่ที่รอเพียงการเจาะทะลุจุดเดียว เมื่อกระสุนของศัตรูทะลุเกราะด้านข้างหรือด้านล่าง และกระทบเข้าไปคารูเซลนี้ จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทันที แรงระเบิดภายในเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน และระบายออกทางจุดอ่อนที่สุด คือวงแหวนป้อมปืน ผลที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์ป้อมปืนปลิวอันโด่งดัง ป้อมปืนหนักกว่า 10 ตันถูกดีดขึ้นฟ้า และลูกเรือเสียชีวิตทันที ในทางตรงกันข้าม รถถังนาโต้อย่างเอบรามส์และเลโอพาร์ด 2 เลือกเก็บกระสุนไว้ในช่องแยกด้านหลังป้อมปืน พร้อมแผ่นระบายความร้อน ซึ่งออกแบบมาเพื่อสละตัวรถ แต่รักษาชีวิตลูกเรือ ความแตกต่างนี้สะท้อนปรัชญาการรบอย่างชัดเจน รถถังรัสเซียโดนก็สูญเสียทั้งหมด รถถังตะวันตกโดนก็รถเสียแต่คนรอด จุดอ่อนนี้ถูกขยายผลอย่างรุนแรงด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะอาวุธต่อต้านรถถังจากตะวันตก และโดรนราคาถูกจำนวนมหาศาล ขีปนาวุธอย่าง Javelin และ NLAW ใช้การโจมตีจากด้านบนซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางที่สุด ระบบหัวรบแบบ 2 ชั้นทำให้เกราะปฏิกิริยาระเบิดของรัสเซียแทบไร้ประโยชน์ ขณะที่โดรน FPV ราคาหลักร้อยดอลลาร์ กลับสามารถสร้างความเสียหายต่อรถถังมูลค่าหลายล้านได้อย่างต่อเนื่อง โดรนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการทำลายรถถังทันทีเสมอไป แค่ทำให้หยุดเคลื่อนที่ก็เพียงพอที่จะเปิดทางให้การโจมตีซ้ำจนรถถังกลายเป็นซาก สุดท้ายคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม รัสเซียสูญเสียรถถังไปแล้วนับพันคัน มากเท่ากับจำนวนรถถังประจำการเหมือนก่อนสงคราม การผลิตใหม่ไม่อาจทดแทนได้ทัน ทำให้ต้องนำรถถังรุ่นเก่าหลายสิบปีอย่าง T-62 และ T-55 กลับมาใช้ ซึ่งแทบไม่มีโอกาสรอดในสนามรบยุคโดรน การคว่ำบาตรยังทำให้รัสเซียขาดชิ้นส่วนสำคัญ อย่างกล้องตรวจจับความร้อน ระบบควบคุมการยิง และไมโครชิป ส่งผลให้รถถังรุ่นใหม่ที่ผลิตได้ มีคุณภาพต่ำลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งหมดนี้ทำให้รถถังรัสเซีย จากสัญลักษณ์แห่งอำนาจ กลายเป็นภาระในสนามรบยุคใหม่ มันไม่ใช่หัวหอกแห่งความชัยชนะอีกต่อไป แต่เป็นเป้าหมายเคลื่อนที่ที่เสี่ยงต่อชีวิตลูกเรือ ความล้มเหลวของ T-Series ไม่ใช่ความผิดพลาดชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณของจุดสุดของยุคสงครามรถถังแบบสงครามเย็น และเป็นบทเรียนสำคัญว่า หลักนิยมที่ไม่ปรับตัว ย่อมนำไปสู่ความพ่ายแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้